ถ้าไม่อยากเป็นภูมิแพ้ แพ้อากาศเป็นฝุ่นอะไรเงี้ย ข้อที่1เรื่องเดียวกับอาการไอก็คืออาหาร หลายคนจะกลัวอากาศที่เราควบคุมไม่ได้นะคะ ควบคุมได้ยาก แต่อาหารเนี่ยเราควบคุมได้ ถ้าเรากินอาหารที่ดี ที่ดีก็คือทางช่องของเราเนี่ยอาหารที่ดีคือร้านข้าวราดแกง ข้าวไข่ผักปลาเนื้อสัตว์ กินหลากหลายหมุนเวียนดีแล้วกินอุ่นๆ พอเราทานเข้ามาเนี่ยอาหารกลุ่มนี้เนี่ย มักจะใช้ได้หมดร่างกายเอาไปใช้ได้จริง แล้วพอพลังงานที่ดีขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะขึ้นมาเลี้ยงปอดได้ดีขึ้นมาเลี้ยงปอดได้ดี ปอดของเราก็จะมีกำลังที่ดี ถ้าเกิดว่าใครทานแต่ขนมปังกาแฟครีมเทียม เครื่องดื่มชงอะไรแบบนี้ พวกนี้มันจะเกิดเสมหะในร่างกายค่อนข้างเยอะ โดยที่เราไม่รู้ตัว ตอนที่เราแข็งแรงอยู่เราจะไม่รู้เราสะสมพิษอะไรอยู่ เพราะว่าความแข็งแรงมันพยุงเอาไว้ จนวันนึงมันพยุงไม่ไหวแล้วมันหักลงมา เราก็ไปตรวจเจอโรคร้าย หลายครั้งเราก็จะโทษอากาศ อากาศเป็นส่วนกระตุ้นนะคะ แต่ว่าปัจจัยใหญ่ๆเนี่ยมักจะมาจากอาหาร อาหารทำให้เราป่วยทุกโรคณปัจจุบันนี้นะ อาหารทำให้เราป่วยไปทางโรคทางจิตได้ด้วย ก็คือแบบซึมเศร้าง่ายอ่อนแอง่าย แบบอารมณ์สวิงง่าย จริงๆแล้วอาหารก็เป็นหนึ่งในปัจจัยนั้น เพราะอาหารพอไปกระทบระบบย่อย อาหารไปกระทบ ระบบของม้าม ก็ทำให้เกิดความชื้นมาก ความชื้นหนักประสาท หนักตัวนะคะ ก็ทำให้เรารู้สึกไม่สดชื่น ความคิดสะอาดก็ไม่มี มันก็จะคิดแบบมึนๆ คิดแบบดำๆนะคะ นี่ไม่ว่าเราจะหิวเราจะอิ่ม เราก็อารมณ์ไม่ดีนะ มันการกินอาหารเนี่ยค่อนข้างเป็นปัจจัย แบบปัจจัยใหญ่มากๆที่ทำให้เราป่วยงั้น หลายคนจะถามว่ากินยังไงนะ ก็คือข้าวราดแกงทุกคน ข้าวราดแกงขายอะไรแล้วก็กินประมาณนั้น เลือกร้านที่แบบอาจจะปรุงรสไม่จัดขนาดนั้นหรืออะไรอย่างเงี้ย โอเคนะคะ น้ำตาลทำให้เครียดนะ จริงๆ เพราะฉะนั้น ปรับอาหารแบบพูดมาหลายปีมากๆ <laughs> ไม่รู้ว่าทุกคนทำกันหรือยังนะ แล้วใครไม่อยากเป็นภูมิแพ้บ่อยๆ ก็คือเนี่ยแหละอาหารนะคะ น้ำตาล โดยเฉพาะเด็กๆเนี่ยหมอจะสังเกตลูกตอนนี้ลูกกำลังจะเข้า5ขวบ วันไหนที่มันแบบกินน้ำแข็งเป็นแก้วๆ กินไอติม กินขนมกรอบๆอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้เขาโตประมาณนึงที่เราจะควบคุมเขาไม่ค่อยได้แหละ เราจะใช้ความดุ แบบความงอนในการควบคุมเขานิดนึง เขาจะรู้ว่าแม่ไม่อยากให้เขากิน แต่ว่าตัวเขาเองด้วยเราบล็อกเขาบ่อยๆ เขาจะกินได้ไม่เยอะ เหมือนกับเขากินแค่นี้เขาก็พอละ เขาไม่ได้ติดขนมมาก เขาจะกินอาหารหลักเป็นหลัก ก็คือข้าวไก่ ข้าวผัก ข้าว ปลา ข้าว แต่หมูไม่ค่อยกิน หมูอาจจะแข็งเกินไปสำหรับเขา ข้าวกับกุ้งอะไรอย่างเงี้ย ก็คือกินอาหารหลักอิ่มแล้วถึงให้เขากินขนมแต่ถ้าวันไหนคือเขากินขนมเยอะจริงๆอะ น้ำมูกมาเป็นหวัดตัวร้อนเป็นเดี๋ยวนั้นวันนั้นได้เลยนะเพราะฉะนั้นทุกคนถ้าไม่อยากเป็นภูมิแพ้เรื้อรังไม่อยากเป็นภูมิแพ้ไปตลอดชีวิตให้ปรับอาหาร อันที่สองนะคะโอ้ยพูดข้อแรกซะยาวเลย ข้อที่สองก็คือสำหรับใครที่เป็นภูมิแพ้ไม่หายใครที่เป็นภูมิแพ้ไม่หายนะคะ ต้องเริ่มออกกำลังกาย ต้องเริ่มออกกำลังกายนะคะเพราะคนที่ออกกำลังกายเนี่ยมันเหมือนเป็นการฝึกทหารเมื่อสักครู่นี้พูดถึงพลังชีของปอดในการดูแลผิวของเราแบบภูมิของเราใช่ไหมในการออกกำลังกายอ่ะเป็นการดึงกำลังของทหารของเราให้มันมีแรง นั้นผิวเราจะแข็งแรงมาก ใครที่อยากสวยแบบผิวดีอ่ะออกกำลังกายคือช่วยได้เลยนะแต่ว่าข้อดีมากกว่านั้นคือมันไปช่วยเสริมภูมิความแข็งแรงของผิวมันไม่ใช่แค่แบบผิวแข็งแรงแบบผิวเราสวยอะไรเงี้ยแต่มันคือความแข็งแรงที่เราจะต่อแบบมีแรงต้านทานต่อแดดแสง UV ฝุ่นควันละอองลมเย็นลมร้อนความชื้นมันมากระทบผิวเราผิวเราจะไม่เป็นอะไร ผิวเราจะแบบมีทหารปกป้องอยู่ งั้นการออกกำลังกายเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับคนที่เป็นภูมิแพ้หืดหอบ 3ก็คือการนอนให้พอการนอนให้พอก็คือให้ทหารเราพักฟื้น ไม่งั้นทหารเราจะเริ่มเกิดความร้อนพิษอักเสบนะคะ ไม่งั้นตื่นมาก็จะจามไม่หยุดบางคนเริ่มเป็นหนักขึ้นลงลึกถึงเลือดก็จะเริ่มมีผื่นคัน งั้นใครที่อยากดีขึ้นจากภูมิแพ้ต้องนอนให้พอ เส้นลมปราณเนี่ยพูดถึงตับกับปอดบ่อยมากตับคือตีหนึ่งถึงตีสามปอดคือตีสามถึงตีห้าเขาสัมพันธ์กันยังไง ตับเป็นตัวเก็บเลือดปอดเป็นตัวดูแลพลังชี งั้นในเลือดของเราเนี่ยมันไม่ได้มีแค่สารน้ำเลือดแต่ว่าในภาษาแพทย์จีนเรามองว่าเขามีกำลังเขามีแรง แรงนั้นภาษาจีนจะเรียกว่าชี่ ในปัจจุบันเราอาจจะมองเป็นออกซิเจนก็ได้ที่เข้าไปจับกับเม็ดเลือดของเรา งั้นพอเรานอนพอเนี่ยเลือดเราเต็มเลือดเราดีเลือดเราสะอาดแล้วไปถูกล้างที่ตับเรียบร้อยแล้วเลือดก็เต็มหลอดวิ่งมาปอด ปอดก็รับออกซิเจนเข้าเลือดได้พอ รับออกซิเจนเข้าเลือดได้เยอะเพราะว่าเลือดเราเต็ม เลือดเราว่างเปล่าแบบพร้อมจับกับออกซิเจน อันนี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่มันแยกออกจากกันไม่ได้มันถ้าเรานอนน้อยนอนไม่พอ ภูมิคุ้มกันเราจะไม่มีวันดี คนที่ autoimmune พัง เป็นแบบ SLE Sjogren syndrome เป็นรูมาตอยอะไรเงี้ย ปัญหาใหญ่ๆก่อนที่เขาจะป่วยเป็นโรคแบบเนี้ยก็คือหนึ่งในนั้นคือความเครียดและนอนไม่พอนอนไม่ดี คนที่เป็นภูมิแพ้ผื่นคันลมพิษสะเก็ดเงินเซบเดิม ก็หนีไม่พ้นเรื่องการนอนช่วงไหนนอนไม่พอเริ่มกำเริบเริ่มมีเซบเดิมงูอะไรนะงูสวัสด์ก็ใช่นะงูสวัสด์ก็ไปติดเชื้อเข้ามาแล้วก็เป็นอักเสบขึ้นมาอะไรเงี้ย งั้นนอนให้พอ อ่ะ3ข้อทำให้เราดีขึ้นหายขาดจาก ภูมิแพ้นะคะ แล้วก็ชาพลังสำหรับใครที่ต้องการเสริมพลังชี่ ใครแบบจามมีน้ำมูกคัดจมูก รู้สึกว่ากำลังจะเป็นหวัดแต่ยังไม่เป็น รู้สึกน้ำมูกเริ่มไหลๆคัดจมูก ทานตัวนี้เลย เพราะว่าตอนแรกที่ทำสูตรเนี้ยคิดว่าช่วยแต่คนที่เป็นภูมิแพ้ แต่ว่าวันนั้นอะบังเอิญว่าเริ่มเป็นหวัด แบบเริ่มเป็นหวัด ระยะ 0.5 ยังไม่ถึง1แบบเริ่มเป็นหวัดอ่อนๆที่เราเริ่มรู้สึกว่ามันเริ่มมีอาการปอดนิดนึง ทานปุ๊บมันดีขึ้น เราก็เลยรู้สึกว่ามันช่วยได้ด้วยมันช่วยได้ด้วยนะคะ ขอแค่อย่าเพิ่งถ้าตัวร้อนเนี่ยมันจะไม่ใช่สูตรนี้ละตัวร้อนมันจะเป็นอีกสูตรหนึ่งนะแต่ถ้าใครแบบยังไม่ตัวร้อนมีอาการแบบคัดจมูก หายใจไม่โล่งอะไรเงี้ยทานได้เลยดีมาก อ่ะจบแต่เพียงเท่านี้หัวข้อวันนี้นะคะอีก15นาทีไปแล้วนะชาพลังชี่จิบทานจริงๆแล้วจิบทานช่วงไหนก็ได้ช่วงที่เรามีอาการก็ได้นะคะถ้าเราจะทานเป็นนิสัยก็คือแบบทานทุกเช้าทานทุกเย็นแบบนี้ก็ได้